ทราบข่าวว่าฟ้าหญิงศรีสุดา เสี่ยงมาลัยหาคู่ครอง และมันต้องการที่จะแต่งงานกับฟ้าหญิงศรีสุดา ตัดสินใจ เดินทางสืบหานายมานพผู้ได้มาลัยของฟ้าหญิง ท่านผู้ชมที่รักครับ มันจะแย่งชิงมาลัยจากมานพได้หรือไม่ ติดตามนิยายบุญบัญชาฟ้าบันดาลของเราต่อ ที่นี่คือวัดทุ่งนา ในวัดแห่งนี้ก็มีท่านอาจารย์พัทยะเป็นเจ้าอาวาส ศิษย์สาวของท่านอาจารย์ผู้นี้ ถือมีนามว่าทิพย์อุบล นอกจากนั้นก็มีนายปูนแก้วและนายเปียกศิษย์ร่วมสำนัก เช้าวันนี้ท่านอาจารย์เรียกบรรดาสานุศิษย์ขึ้นมาพบ และจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้างติดตามดูต่อมาครับ เมื่อจากมาว่าควายไตเหนื่อยหน้าไหวเข้านะ เพื่อควักแควงบุญกุศล ไว้ให้ทุกคนได้มองเห็น มนุษย์เราลำตายเหนื่อยหน้าได้ประเด็น ดีชั่วเห็นปรากฏไป ไงโลกลือว่าค่าของคนคือผลงาน มันอยู่ที่การเรากระทำ และค่าของคนคือผลงานอยู่ที่การเรากระทำ เป็นบุญหรือกรรมที่ปรากฏไว้ ให้คนได้ยึดถือ สร้างดีมีผลในหน้าคนเล่าลือ จะเสียชื่อเมื่อทำชั่ว ตัวเราสร้างความเลว ถ้าวันนี้พ่อเองจะต้องคบอกคบใจลูก ถ้าตีเจ้าตั้งสามคนได้ขึ้นมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้ลูกนะ ลูกกราบนมัสการจากท่านอาจารย์ที่เคารพ อืมเจริญพรในโลกติปุบล สาธุจากท่านอาจารย์ ผมปูนแก้วก็ครับเออนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรในโลกนายปูนแก้วสาธุกับ ใจไม่ไหวน้องเปียกหนังช่วย ไหวมั่งแต่นุ่งกับท่านอาจารย์ กรานเรือกู ใจก็ว่ากรานเรือกูเด้ แล้วเบลอใจไหวท่านอาจารย์แล้วไหวทำไรเบอร์มันกับกูเบอร์กล่าวกล่าวกัน ค่อยกล่าวมึง รู้ที่อะไร เออนี่ท่านอาจารย์นายอยู่กล่าวกับมึงตามเล่นักเรียนรุ่นเดียวกัน ไอ้ไรลูกนายพูนแก้วนายเปียกมันพูดไอ้น้องเปียกกับมันบอกว่ามันเนี่ยอยู่กล่าวกับมึงไอ้ไรพอเดียวกัน แหม่มกวนจุด บ้าจริงไงซุปเปอร์เปียกนี่เหยียดผม อาจารย์อย่าไปตื้อมาจะเลิกไอ้เปียกให้ไปตื้อซ่าได้กับคนไม่บายอ่ะรู้ที่อะไรไม่บาย นายจันไม่บายเปลือวะ นายแกไม่บายเปลือพูดแกไอ้ไอ้ไอ้เปียกไม่บายเปลือมึงกินแล้วแต่ซื้อตีที่ว่าลุง ซอยปลุกกัวยกขึ้นต้มน้ำร้อน เปลือก็ตีจันน้ำร้อน พอกูต้มเสร็จตักแผลแก้วหนังเปาอยู่ปูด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  ไหลกินน้ำร้อนแล้วได้ไม่มึกก็ไปตั้งร้อน พอมึกตั้งร้อนปังป้อมแล้วเปียกเพราะว่าเย็นจะคนและกันที่กินน้ำเย็นและปักต้มไม่ร้อนใจอ่ะ เนี่ยพูดแก้ไว้ตัวที่ทำให้เปลืองแก๊สวัดเลยเดี๋ยวเปรต มึงจะแรงเบลอเบลอบาก็เลย ปุตตาหาจานก็แรงปนนันเลยเปียกนี่อาจารย์แกศักดิ์สิทธิ์หนูกูบอกนะ ท่านอาจารย์เป็นคนศักดิ์สิทธิ์นะพี่เปียกเออแกศักดิ์สิทธิ์แกว่าจ้าสิทธิ์แรงอะไรไปนั้น มึงแต่แรงเบลอเบลอแต่แกเจ๋งตายเลย อ๋อนี่เจ๋งตายเออแกเจ๋งแมนแล้วนี่อ๋อนี่ดูที่นี่เจ๋งแมนเออพันนี้ถ้าพูดแค่เอามาปีจูดกับกู ปีจูดเปลือ ข้าแกเจ๋งแมนจริง ใช่เอามาปีจูดให้แกเจ๋งกูตีกูตีเข้าแกที แล่ว่าใครตายก้อนนั่นแหละเด็กเปรต มึงจะวิดดื้อปล่อยลมจะปลอบปลอบบายไตบายเรื่อยเปียกนี้ นายเปียกนี่มาจากไหน น้องเมียผมเนี่ยจ้ะ เป็นน้องเมียพี่บุญแก้วเหรอ ท่านเธอเนี่ยไปตื้อมาจะเนื้อไอ้เปียกนี่จัดละ ที่ตุบไม่ตายไหวก็รถ อ๋อนี่เป็นน้องเมียพี่บุญแก้ว น้องเมียผม เราก็เหยียดแหม่มได้ก็ปีเจ้าไอ้เปียกก็เหมือนตั้งผาไปพบนี่เนาะ ทำไมเด็จ๊ะ กาพอดีเหมือนปีปุ่นแก้วนี่เป็นลูกโขนั่ง อ๋อนายปุ่นแก้วนี่เป็นลูกโขนั่ง ครับทีนี้ก็รับนั่งปุ้มมันไปแสดง เออ แล้วตื้อไปกับนั่งเลย นั่งซุ่มจีดแต่ลุงตักสินว่างนี้ก็ปลดซุ่มจัดแล้วเลือดแต่จีดแล้ว หนังอะไร นั่งจีดตักสินแล้วไม่ซุ่มแล้วแล้วว่างนี้ซุ่มไม่รอดใช่ไหม นั่งไรหรอก นั่งซุ่มจีดปีบ่าวปุ้ม ไอ้เรื่องเรื่องนั่งจีดแล้วตอนนี้ อ๋ออย่างนั้น ครับปุ้มมันไปตีตับไปนั่งจีดแล้วแต่เด็กก็ไปเล่นนั่งข้างบ้านในเปียก ก็พอดี ผมจับดีแล้วผมจับตับปั๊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 บเลยนี่ผม โอ้นายปูนแก้ว ครับ อันนี้มาเลือผม อันนี้ทีนี้ผมจับตับพอนั่งเลือกแม่เปียกเรียกอาเด้ลูกมือตับมานี่ตะลูกแม่เอ้ยมึงจับตับดีลูกเออกูจอบนี่อันนี้เด้แม่อยากได้ลูกเคยเป็นนายลูกโขนั่งนี่ลูกแม่ยังลูกเจ้าจ้ำคนมึงเอาคนไหนกันเหลือกตะลูกไม่จะแต่งงานสักคนที่ลูกเจ้าแม่ อ๋อพี่สาวของเปียกกันเหรอ อันนี้พี่เจ้าเปียก แล้วทีนี้ลูก ข้าทีนี้ก็แม่เปียกเรียกลูกเจ้ามานั่งเรียงหน้ากระดานจ้ำคนให้ผมเหลือก แล้วพี่บุญแก้วก็เลือก เหลือกเลยเนาะว่าพี่เจ้าไอ้เปียกคนที่นึ่งน้องตีปุบนเออมันอยู่งามปลื้อปลื้อผิวก้าวมันเลยปุ้มยาวปากแดงแต่ว่าตาเล่
อ้าว คนที่หนึ่งนี่ตาเล
ตาเล่ครับ อันเจ้งว่าใจกี่วันที่นั่งกงกว่าเราป้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวป้าพี่เจ้าไอ้เปียกไอ้ตัวตาเล่เนี่ยป้าไปเลี้ยงถึงแกไอ้ตั้งเอง เรียกว่านั่งโกงเด็ดเรียกยัยกัน ปั่นเปลือ ไอ้ปากมันตั้งร้านนี้น้องแต่ตามเล่ไปร้านโรกนู่น
ทำไมอ่ะ
ร้านนู่นนึกว่าตั้งมันกันว่าตำนั่งโกงได้เสียเยอะกัน
โอ้นั่น
ครับว่าไม่เอาแล้วคนนี้ตาเล่เวน
แล้วทีเนี้ย
ก็ไปเล่คนติดร่อง ไอ้คนติดร่องอยู่งามน้องอันผิวก้าวปากแดงตาไม่เล่แต่ว่าปากแว้ง
อ้าว ปากแว้ง
ปากแว้ง อันแกรบกับแม่ผมตีงวันก่อน
ทำไมอ่ะ
คือแม่ผมนี่แกปากข้าวไปตีที่โรงตีจึงเปียเปียกไอ้ปากแว้งเห็นนั่นมันตัก ตักเปลือลูก โอ้จบกันนะดูที่เรื่องเผื่อน
อ้าว แล้วมึงลาวกูล่ะ ตักว่าไง
มาน้อยนะแบบนี้อีนะอย่างเนี้ยนะ ไม่ว่าเต้ามาเต้าก็จำกีดด้วยคอย
ซอยลูก
ความหมายของมันคือร้อยวันนี้ที่ข้าวจังเสียนพอปากแว้งกวางออกไอ้เปรตนู่นเลยนะ นะน้อยนะแบบนี้อีนะอย่างเนี้ยนะ
โอ้อันเลยลูก
รู้กันเนอะเธอนี้ ใช่เห็นหอขึ้นไม่เหลืองขึ้นแล้วเหลากูปวดซะเนต้านได้แล้ว ที่นี้ก็ไม่เอาแล้วคนนี้กลัวไม่โตกับแม่ยายเว้นก็แลกคนที่สามคนที่สามคนที่สามอยู่ห้ามน้องที่บุญปากไม่ปากไม่แว่งตามไม่เลยว่าผมเอาคนนี้ครับตกลงเอาคนที่สามอันพอรู้ว่าผมเลือกมันอาจจะนำหนัดดีใจเล่นมากดผมดีว่ามาควิดเองควิดเองควิดเอง อ้าวแล้วทำไมอ่ะก็แล้วก้าเจ้ เหลี่ยมเหลี่ยมปีนเปียเปียก แล้ววะ คืนก้อนกูไปตัดย่างกูแกวิ่งตีงแล้วใช่เว้นในชวนย่างไข่ชุ่งชุ่งต่ำต่ำชุ่งชุ่งต่ำต่ำ เรือแต่แรกกูคิดว่าพี่ก็ซื้อพอตำตาที่เล่นแกซะแล้วเด่นเปียก เอากูนึกว่าใครกันเลยวิเจ้าเมียปูนแก้ว และใจลูกติกไว้มันได้ชุ่งชุ่งต่ำต่ำไม่ไม่ชุ่งชุ่งต่ำต่ำเพื่ออาจารย์พอพอย่างก้าประดีปลึบ อย่างก้าประเจ้ปลึบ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  คนไหนได้เมียก้าเจ้ ตึงก้าเจ้ก็แล้วก็ตึงหันเจ้แล้ว ไม่ใช่ว่าพอก้าเจ้ตึงหันบิดเป็นเหล็กแปดไม่จ่ายแต่กูบิดดื้อปล่อยลมเลยผม แรงอาจารย์น้องแรงกายเปียกมาจบมาจิ้นไม้เบลือนี่แล้วกาดุนนี่ตายโอ่งกาดุนในเปรตนี่ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะเรียกพวกหนูมาพบอ่ะคือปันเนลูกติดอุบล วันนี้พอมีเรื่องสำคัญจะพูดคุยกับเธอ ก่อนอื่นลูกพอจะบอกว่าพวกเธอนี่มาเรียนกับพออยู่แค่นี้ มาเรียนวิชาความรู้นี่ นี่ศิษย์พอสามคนลูกเออเปรียบเหมือนข้าวเปลือกไอ้ท้วนติดที่ออกมาแล้วเป็นข้าวสารก็คือติบอุบลเนี่ย ให้คนอื่นเป็นไรนึกเอา ข้าน้องติบอุบลเป็นจ้านพุ่มรำ ตาปุ่นแก้วรำกูตีกลองยาว ให้ได้ตอบเนี่ยซุปเปอร์เปียกนี่กูบิดดื้อแต่จริง ไม่ใกล้นุ่มจีนน่ะลืมสั่งเหลาปีนี้ ใครซุปเปอร์เปียก ร้อยได้เปียกเขากับนั่งไอ้ไดออกไอ้ตีงไอ้นุ่นนุ่ยดูดหลมมันแล้วก็ร้อยเขาเลย มุกเด็ดกูเว้ย มุกเด็ดแล้วไอ้นุ่นนุ่ยไอ้ตีงดูดหลมแต่ก็ราราอยู่ก็ร้อย คือใน จะเจน นั่น นั่งเหลี่ยมเหลี่ยมปีน นี่นั่งตาลกที่วิจัยจูนี่มาหัดนั่งหมดแล้วตาลกที่วิจัยจูวันใดเปติงก็มาครับนั่งแล้ว กับเปลือกกับจีนเนี่ยจัน หวายสาวเหงาเหงา พอนี่มากับนั่งเออนู่นเบายาวหน้ายุ่งก็ยืนรูปกับอาจารย์นารุ่งแล้ว แต่กูเอ็นนั่งตูงเอ็นดูนั่งตูงตองแดงมากว่าเพื่อนซอยหวีดหน้าเนี่ยนั่งเปลี่ยนได้อู้นักตายโอ้ ใช่ว่าโกบงใหญ่ได้ยินก็โกยตายแล้วนายนั่งใหญ่รู้ที่ว่าบงขึ้นแล้ว แต่นางยี่หัวเปรต เฮ้ยตูงตองแดง นี่แต่ได้จะมีกับนั่งหัวนะอย่างแม่วีกันต่างลุง เหลี่ยมเหลี่ยมเพนเออเหลี่ยมเหลี่ยมเปียพวกเรา อย่าจะนินตาเคยแรงแต่นู้นพวกนู้นไล่ช็อตอยู่หน้าโรงนะเว้ย กูไม่เคยด่าเคยนี่เปียกูด่านั่งจังหวัดระโนดรุ่งเดียวนี่ ด่าก็ใช่ไม่หลอกไปอันเคยแน่เปรต ท่านไอ้อาจารย์วิตายถ้าไม่เล่นเครื่องกูก็เหยียดแหม่มกว่าไม่ได้เล่น อ้อนกบเคยไอ้เปรต ไม่เราไปด่าเขาใช่ มันมันเหมือน เราไม่เราด่าตรงๆไม่จะพูดด่าแต่คนในเวทไม่ ด่าก็ด่ามาเลยแต่พูดในเวทก็ใช้ชื่อกูไปกันว่านั่งเบิ้ลบาดด่าไปนะ ไม่เกลียดเลยมันใช่ที่มาระบายจังเห็นบัวนิ่มเลยจดอยู่เพื่อมเล่ อัน นี้นั่งดังๆดีๆไล่ลุงพี่น้องน่ารักทุกคนนะ ก็ขอบพระคุณมาก รับนั่งนู่เล่สักคืนแล้วที่นั่งเลยหนังสุเทพเทพบุตรจอมลีลา คุยเล่นั่งมาใจรับปลามาส่งกองไงเพื่อ รู้ว่าสั้นแต่คืนนี้นั่งเทพเทพบุตรนั้น นั่งสุเทพโอ้ร้อย นั่งสุเทพเทพบุตรจอมลีลาตัวนี้เอานั่งเลยแจนบอกให้ผมรับมาสักลูกเออ นี่ดีปืนนั่งโป้สังกะร้อยแล้วผม นั่งโป้เออได้เล่นเรื่องนั่งตัวมีนั่งปริงงั้นเหลืองงกันแล้ว เอ้ยอย่าเล่นเรื่องเอิญแต่ลูกเล่นเรื่องเรียนสักเดียวแต่ตึ้งตีนี้นั่งโป้รวยได้เร็วกูกันเนี่ย กูซี่รับจริงกันนั่งโป้วันนั้น ทีนี้วันนี้ลูกพ่อใจเตอนี่ที่บุญออกจากสำนักไปไหนดิจ๊ะให้เตอไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ลูกเออ ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ใช่ลูกแต่ก่อนไปพอจะเล่าประวัติความเป็นมาให้เตอได้ทราบว่าเตอเป็นลูกเคยมาจากไหนนี่เตอตามพ่อมานานเลย แต่พอรอให้เตอเรียนจบแล้วพ่อจะบอก ท่านอาจารย์จะบอกความจริงแล้วว่าหนูเป็นลูกใครพ่อบอกวันนี้ลูกหนูเป็นลูกใครดิจ๊ะ เตอนี่มาจากตีแล้วเรือดีตาชาติ เตอนี่เป็นเทพธิดาหรือเป็นนางอัปสรที่อยู่บนช่วงตะวัน ออกถึงวันเลย หนังเจ้ยเจ้ยเดียว แล้วทำไมหนูทำยังไงถึงหนูต้องมาอยู่ในเนี้ยที่โลกมนุษย์น่ะคือเธอนั้นทำผิดกฎของช่วงตะวัน เธอลักลอบได้เสียกับเทพบุตรที่อยู่บนช่วงตะวัน องค์อมินทราธิราชจับได้ก็เลยทราบให้เธอมาเกิดอย่างโลกมนุษย์เพื่อมาจดใจกรรม แต่เธอจำลูกนะ หากเธอมาพบกับความรักในโลกมนุษย์นี้ เธอไม่สมหวังในความรัก หนูจะไม่สมหวังในความรักใจลูกเพราะเธอโดนคำสาปของอมินทราธิราช แล้วหนูจะแก้ไขยังไงไอ้นี่เธอต้องหา วิธีด้วยตัวเธอเองไงลูก นั่นเลย ทีนี้เธอจำลูกนะการเดินทางครั้งนี้ ถ้าเธอช่วยเหลือผู้ชายไอ้รถพ้นจากความตายคนเล็ก ผู้ชายคนเล็กที่เธอช่วยเหลือนั้นคือเนื้อคู่ของเธอ ผู้ชายคนเล็กที่หนูช่วยเหลือรถพ้นจากความตาย ผู้ชายคนนั้นคือเนื้อคู่ใจเลวลูกมีผลตั้งแต่เมื่อไรมีผลตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปโอ้ยฉันใหญ่พุ่งโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยพี่เปียกเป็นไงบ้างพี่เปียกโอ้ยจำไหนพุงอุ้ย
อาจารย์กับแต่เมื่อว่าเคยเคลงกับ
แสดงว่ามันตึงเกณฑ์ตายลูก
หรือเปียก
ใช่อย่างจัวแล้ว
เห็นไหมไม่เจ็บเลยคุณแน่นเองเดี๋ยวได้เก็บไหม เนี่ยลูกพอกลัวเธอจะตู้ผู้ใจเช่นนายเปียก
แล้วหนูจะทำยังไงอาจารย์หนูกลัวเออ
พอก็กลัวเพราะรูปร่างเธอช่วย และพอใจของดีอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเธอ
ของดีอะไรจ๊ะ
และพอจะนำมา
โอ้คงเขาเกตเตโบราณ โอ้สิ่งนี้พอจะมอบง่าย
อ่าเนี่ยลูก ถ้าเธอได้สิ่งนี้ไปแล้วเธอจะปลอดภัยจากผู้ชายเกี้ยวปาราศี โอ้ ไอ้ร้อยหน่อยเปียกอาจารย์ออก
จงใจครับเมียหรือที่ นางไอ้แหนงเหลาตา นี่คืออะไรดิจ๊ะ
นี่คือเสื้อคลอของคนจะได้ลูก เธอได้สิ่งนี้อำพรางทั่วแล้วเธอจะปลอดภัย
โอ้
เธอยินดีที่จะรับไหมลูก
ลูกยินดีที่จะรับจ้ะ
เธอนั่งทำจิตใจสงบลูกพอจะว่ากาตาทั่วไม้
จ้ะท่านอาจารย์ โปรจะช่วยนารีหรือนะดังที่คิด เราปกปิดอาปกปิดส่วนสำคัญ คือกิเลสและตัณหา ไงแต่นั่งรับจิตภาวนาแล้วแต่ท่วมแรงใหญ่เชล โอ้ด้วยคาเตประโยคี
ทำจิตใจสงบ
จ้ะท่านอาจารย์
แล้วก็ว่าตามโอลูกนะ
จ้ะ
พุทธังสวมใส่
พุทธังสวมใส่
ธัมมังสวมใส่
ธัมมังสวมใส่
สังฆังสวมใส่
สังฆังสวมใส่
หายไปใส่ ต้องแต่งให้ก้าวลูกก้าวทรงลูกนะ
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากจ้ะ เออเมื่อปิกดูแกรู้เท ว่าครั้นแม่แต่เปลี่ยนแรง ขอบพระคุณท่ ท่านอาจารย์มากจ้ะ
อ่าดีลูก อ่าทีนี้ไปเลยลูกเจ็ดวันถ้าเธอไม่พบใครช่วยเหลือก็กลับสู่สำนัก
แล้วพี่เปียกกับพี่ปูนแก้ว
ไหวกับพอแค่นี้ลูกอีกาวจ้าอยู่ไม่กี่วันแล้ว นี่ต่อกาวจ้าก็วัดตุงยาวก็มีนั่งตะลุงมาแต่แดงวัดจ้า หลังจากที่หยุดไปช่องจ้ามปีเพราะไปโควิด
มีหนังอะไรบ้าง
มีนั่งบุญมา ดอกไม้แก้วแล้วก็นั่งกองกว่าดาดาตินเนี่ยลูกก็จะมาแสดงวัดจ้าทุกๆปีสมัยก่อนนี่มีนั่งตะวีป่อนเทป หลังจากฐานได้จากไปเที่ยวแล้วกันเลือดเนี่ยนั่งกองกว่านั่งบุญมาจะต้องมาจ้านต่อลูกนะอย่าลืมมาเล่กันต่อ หาก้าวจ้า
จากท่านอาจารย์
เออเดี๋ยวไอ้พวกนี้ได้เล่ตีเล่ทางได้ตั้งลุงนั่ง ตื่นไปเลยลูกเจ็ดวันค่อยกลับเข้าสำนัก
หนูกราบนมัสการลานะ
จุกดีลูก
พี่ปุ่นแก้วน้องไปก่อนแล้ว
เออจุกดีน้องติมบนเจ็ดวันค่อยพบกันที่วัด
จ้ะพี่พี่เปียกน้องไปก่อนนะ
น้องที่ผู้บน
จ้ะพี่
น้องที่ผู้บนไปน้องมีการรถมั่งยัง
ทำไมพี่เปียกใจน้องเหรอ
ไม่แต่ยังปียืมก่อนจากอาทิตย์
บ้าสิ
เปรียดอยู่ปนนั้น ทีนี้โมสู้ต้องคนจัดการตั้งพาลังวัดและเสร็จแล้วมาพบโพธิกุฏ ให้เราไปพบที่กุฏกลางเปรียดกูเขาไม่รับนั่งโลไปด้วย มึงน่ะรู้เป็นออกมาจริง นี่ก็ปลาเต้วตรงกล้านี่กูไม่ว่าผู้นั่งไรโลโลรับตายอยู่เยอะกู อันเอิงเลยนั่งจ้องกับนั่งเดียและนี่ตายโอ่งแล้วพวกนู้น เห็นนั่งบึ้นจ้าก็ไม่รับกูแก่เลยไม่ได้รับเลย อันเออบุญหลบก็เมื่อในแต่เด็กตูกลางกูขึ้นมากลางผากรุงเทพนี่หรอก อันเออพอว่างนี่กูแก่มึงเลยเด็กไอ้ผาคนดิลูก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอันเออนี่ก็ก็ประคุณในนั่งตุกๆกันนะนะเออเรานั่งมาแต่ตรังเออ พอนั่งเมืองตรังก็คือท่านอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตศิลปินแห่งชาติ โอ้ท่านอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตศิลปินแห่งชาตินั่นแหละพอนั่งเออก้องยังวัดตรัง ทีนี้ตอนนี้ท่านอาจารย์ณรงค์ท่านลมป่วยไม่สามารถจะไปแสดงนั่งตะลุงได้แต่ตอนนี้อาจารย์ยังสามารถที่จะแก้บนตอนไหนที่ว่ามีเบลยแก้บนข้างขาก็สามารถไปแก้ได้ที่บ้านของท่านอาจารย์ณรงค์แค่น้อยที่อำเภอกันตัง เขียนว่าบ้านศิลปินแห่งชาติอันเออนี่เราก็ในนามลูกศิษย์ลูกอาก็ประชาสัมพันธ์พระอาจารย์แกกวาก เออนั่งบุญไปเล่นที่ไหนก็ต้องไปบอกว่าถ้าเคยที่กลางเลื่อยบุญของท่านอาจารย์ณรงค์ ตาลุงบัณฑิตก็สามารถไปแก้เลื่อยได้ที่ที่บ้านท่านอาจารย์เองเออไปได้แก้กลางวันปกตินะเออเรามาแล้วก็ในนามศิลปินเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักเพลงลูกครูก็ยิกเขา ได้ก็ยิกเออมายิกกันแล้วไป อ่ะเดี๋ยวก็ห่วงจังครูนั่งกองกานะครับเดี๋ยวรองกันสักนิดเป็นการรำลึกของอาจารย์ณรงค์ เตตาลุงบัณฑิตอาจารย์ก็เหมือนอาจารย์ของเรา วงการนายหนังต้องมาพะวง ยินข่าวอาจารย์ณรงค์ ป่วยลงด้วยความเป็นไข้ อาจารย์ผู้นี้ มีชื่อลือขานนานไกล ได้ข่าวแล้วไม่บายใจ ห่วงใยครูหนังนักหนา แต่คนเคยสร้างผลงานเอาไว้ ขวัญใจ พี่น้องชาวไทย หญิงชายให้ความเมตตา ชื่อเสียงยอดฮิต ตะลุงบัณฑิตกล่าวครั้งดังมา ณรงค์ครูหนังของข้า กลับมาเกิดมีโรคภัย ให้คุณธรรมน้อมนำวิชา ผู้คนทางรอคอยท่า กลับมาเล่นหนังไวๆศิลปินแห่งชาติ ประกาศชื่อเสียงดังไกล ยอดหนังตะลุงเมืองใต้ หญิงชายห่วงใยนักหนา แฟนๆทุกผู้รออยู่ทุกครั้ง อยากชมณรงค์นายนาง แฟนยังให้ความศรัทธา วอนปู่ฤาษีครูหมอนั่งดีตาเปียกบูชา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวนนา เทวาจงมาคุ้มครอง ก็บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของอาจารย์ตาล่วงหนุนวัดตงยาว ก็อาจารย์อำนวยไว้ก่อนไว้ใจอาจารย์อาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตแต่นายจากโลกไปไกลจิตลบมาเล่นนั่งเป็นขวัญใจพี่น้องเจ้าตายดังเดิม ให้คุณธรรมน้อมนำวิชา ผู้คนทางรอคอยท่า กลับมาเล่นหนังไวๆศิลปินแห่งชาติ ประกาศชื่อเสียงดังไกล ยอดหนังตะลุงเมืองใต้ หญิงชายห่วงใยนักหนา แฟนๆทุกผู้รออยู่ทุกครั้ง อยากชมณรงค์นายนาง แฟนยังให้ความศรัทธา วอนปู่ฤาษีครูหมอนั่งดี ตาเพียกบูชา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวนมา เทวาจงมาคุ้มครอง เสียงปรบมือจากพี่น้องเป็นขวัญกำลังใจส่งให้ท่านอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตกับท่านนายจากโรคภัยไข้เจ็บ ลบมาเป็นขวัญใจพี่น้องชาวใต้กันต่อไปนะไปเพียกเราที่นี่ยำเสียเวลาเวลาไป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 ให้ยากหลงเหยียดแหม่มปบค่อยตั้มใจมือลงหน้าลูก น้อยแดงเปรตเหยียดแหม่มพึ่งคือรวยไร
เออนั่งไว้ใจเมื่ออาทิตย์ไป ตอนนี้เคยที่พัก นั่งไว้ใจเมื่ออาทิตย์ไปไกลที่พัก ไงทิศรักสร้างความดี หนุ่ยได้มีกุศล สร้างดีมีศรัทธาที่ข้าคนและตั้งเหตุผลประโยคี เออตั้งไว้ที่วัดวา ตั้งไว้ที่วัดวา
ท่านผู้ชมที่